คุยกันไปคุยมาก็ต้องมาวกมาถึง 501 Levi's เนี่ย เพื่อนๆเขาบอกมาเขาบอกว่า อยากจะ ให้มา เล่าเรื่องราวที่ว่า Big E 501 ที่ดังมาตั้งแต่ อดีต Big E เรามาเปรียบเทียบ Big E 5 นี่คือ 501 หมดเลยนะครับ ไล่จากเก่า เรื่องราวของที่ว่า Big E เรื่องราวความเก่า ยุคเก่า Big E ก็ เอกลักษณ์ก็เป็นอย่างเงี้ยโลโก้รู้สึกว่าจะ ของทางแถบเอเชีย Big E ก็คือทาง ญี่ปุ่น Big E นี่ก็ ยุคนั้นก็คือ ก็ซ่อนกระดุม ไว้ข้างใน เริ่มจากป้ายนะป้ายก็จะเป็นป้ายหนัง แบบ หนังหนาไม่ใช่ปลาเกน รุ่นนี้ก็ มาถึงยุคปัจจุบัน เราเริ่มมาจากป้ายหนังนี่ก่อนเลยนะเห็นไหมป้ายก็จะเป็นหนาไม่ใช่ปลาเกน เดี๋ยวจะมาค่อยๆทีละเรื่องว่า ปัจจุบันมาอันนี้คือล่าสุด Big E แต่มันมี Big E แบบ ริมแดงกับ Big E แบบธรรมดา ที่ไม่ริมแดง เรื่องราวของเขาเนี่ยก็คือเขาที่เขาทำมากัน กระดุมเขาไม่ได้ว่า เอาไว้ด้านนอกนะปกติมันจะบางทีก็จะอยู่ด้านนอกนะ บางรุ่น นี่เขาห่อไว้ด้านในเลย เขาห่อไว้ด้านในถ้าเราเอามือจับเนี่ย มันจะรู้เลยว่า เราจะรู้ทันทีเลยว่า บางรุ่นก็มีแต่รุ่นนี้ไม่มีนะฮะจับแล้วไม่มีกระดุม แต่รุ่นเก่านี่จะมีกระดุมเดี๋ยวเราดูด้านหลัง มันจะซ่อนอยู่ด้านหลัง อันนี้คือริมแดง ริมแดงเมื่อยุคเก่า อันนี้ Big E แบบ ไม่ริมแดง แต่ลองจับดูไม่มีนะ ก็คือคนละรุ่นกันนะครับ อันนี้ก็คือ501รุ่นล่าสุดปัจจุบัน แต่ ไม่ Big E E ธรรมดา กับ Big E เรื่องราวของเราก็คือ Big E เนี่ย หลังๆออกมานี่เขาก็ราคาก็จะไม่แพงมากแล้วนะบางทีตัวหนึ่งอย่างบ้านเราเมืองไทยนี่ก็ถ้าทำจากไทยจากจีนมันก็ 2,000 กว่าบาทเองนะ ที่ไม่ใช่ริมแดงนะครับต้องคุยอันนี้คือคุยถึงไม่ใช่ริมแดง Big E ไม่ใช่ริมแดงก็ไม่แพงมาก หลังๆทำมาก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างเยอะ ก็มี Big E Big E แล้ว คือไม่ได้หายากมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็คือตะเข็บนี่ธรรมดา ไม่ใช่ ริมแดง ความหมายของ Big E หลังๆคือคนเข้าใจว่า Big E จะต้องเป็นริมแดงเท่านั้นไม่ใช่นะครับ Big E ธรรมดาก็มี คือต่างกันแค่เป็นไอ้ป้ายตัวเนี้ย E เล็กกับ E ใหญ่เท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดกับป้ายปะเก็น E เล็กกับ E ใหญ่ กับป้ายปะเก็น ถ้าเป็น501อย่างรุ่นธรรมดาก็จะเป็นป้ายปะเก็นหนังอันนี้จะเป็นป้ายหนัง ก็มีสองแบบนั่นแหละป้ายหนังหนาตึบหนาตึบกับ ป้ายปะเก็นป้ายปะเก็นเหมือนกันนี่คือถ้าคนรู้เรื่องรถยนต์เนี่ย ปะเก็นตัวนั้นสามารถเอาไปลองปะเก็นที่ว่า <laughs> ปะเก็นจุดเล็กๆของรถยนต์เนี่ยได้เลยนะใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ย ปะเก็นบางทีเกี่ยวกับลมหรือเกี่ยวกับอะไรเห็นเขาเคยเห็นเขาลองกันเขาเอามาตัด คือปะเก็นตัวเดียวกัน แต่ตอนนี้เรามาคุยกันถึง E เล็กกับ E ใหญ่ใช่ไหมครับ มันไม่ต่างอะไรกันเลย เนี่ย ตรงนี้ E เล็กกันนะใช่ไหม อันนี้ E ใหญ่แต่ตัวนี้คือต่าง เป็นความแปลก ของกางเกงที่หายากก็คือขาจำ ขานี่จะเป็นคล้ายๆกางเกงออกกำลังกาย คือเขาให้คนที่ว่าหุ่นดีๆ ผลิตออกมาให้คนกล้ามมันมัดอยากให้ใส่รองเท้ากีฬาอย่างเงี้ย แล้วก็จำให้มีความกระฉับกระเฉง แต่นี้ไม่ยืดนะ ตัวนี้ผ้าไม่ยืด ผ้าธรรมดา ความแปลกของตัวนี้ก็คือรุ่นที่หายากรุ่นหนึ่งก็คือ ขาจำอย่างที่บอกอะ บวกกับ Big E อย่างอื่น ร่องรอยที่บอกว่าเป็นรุ่นใหม่ก็คือตรงนี้ทำจากประเทศ อะไร จีน เห็นไหม เนี่ยเป็นงานรุ่นปัจจุบันล่าสุดเลย ก็คือที่บอกหันหน้าออกคือหน้าขวา อยู่ทางขวาเนี่ย เพราะฉะนั้น501เนี่ย ตัวนี้เวียดนาม ตัวนี้เวียดนามสีดำเนี่ย นี่คือรุ่นใหม่ที่ว่าป้ายหนังใหญ่ E เล็กกับ E ใหญ่นี่คือ501นะคือวันนี้คุยกัน501ล้วนๆ ด้านในเนี่ย ด้านในไม่มีอะไร ก็คือเหมือนกัน การทำพวกนี้ก็คือเหมือนกัน ปลายขาก็ จะไม่มี ริมไม่มีรุ่นธรรมดาพื้นๆไม่มีริมแดง ต่างกันที่ว่า จำกับไม่จำ E กับไม่ E อันนี้มันรุ่นพิเศษ จำกับ E E ใหญ่ สรุปง่ายๆก็คือออกมาหลังๆก็คือไม่ค่อยแพงมากแล้ว อย่างเมืองไทยถ้าซื้อบ้านเรานี่ 2,000 กว่าๆก็ซื้อได้แล้ว Big E Big E เพราะฉะนั้นพวกวัยรุ่นทั้งหลายก็ อย่าไปซื้อของเลียนแบบหาก็เข้าห้างเลยนะตามห้างมาแล้วเขาลดราคาเนี่ย Big E อะไรพวกเนี้ยมีหมดนะครับตอนนี้ ราคาอย่าไม่แพงอย่างที่คิด 2,000 กว่า 3,000 กว่าก็มีปัญญาใส่แล้ว Big E ยิ่งถ้ารอลดราคาเนี่ย บางที 20-30% นะตัวหนึ่งก็จับต้องได้ จับต้องได้นะครับ ไม่ใช่ว่า อย่าต้องคิดว่าต้องแพงมาก ถึงขนาดนั้น E ใหญ่ E เล็ก E เก่า E ใหม่ <laughs> อันนี้ E เก่า <laughs> อันนี้ ตรงนี้สังเกตตรงนี้ E ใหม่ E เก่า E ใหม่ <laughs> สาร E เก่า อันนี้ริมแดง โอ้โห เรื่องราวนี้คือทำใช้พวกพี่ๆแล้วนะ พี่ๆบอกว่าจะดู Big E เอามาจัดมาจัดไป มีเวลาถ้าเรามีเวลาก็มาคุยกันสนุกสนุกเราเน้นความสนุกสนานนะครับ เราไม่ต้องมาเน้นความที่ว่าบางทีมันไม่ต้องมาเป๊ะ 100% ทีเดียวบางทีอาจจะต้อง เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของบริษัทจะเอาเป๊ะเธอมันต้องคุยกับเจ้าของบริษัทที่ผลิต ทางอเมริกานั่นนะคุณจะได้เป๊ะ 100% อันนี้เราทำอย่างในมุมมองของที่เรามี ของที่เรารัก ซึ่งของที่มีของรักมันจะทำได้ดีที่สุดของเราเนี่ยเท่าที่มีเนี่ย เรามาดูเลยนะครับ Big E สำหรับรุ่นใหม่ ที่ว่า ป้ายเป็นแบบนี้ เอามาชัดๆเลยนะ จะบอกเอวบอกความยาว กับไม่ E เมื่อกี้นี้ก็คือจีน นี่ก็คือเวียดนาม แต่ต่างกันนะต่างกันที่สีนะ สีนี่อ่อนกว่านะ รู้สึก Big E กับไม่ Big E 501 ล่าสุดเนี่ยก็คือตรงนี้เย็บ แล้วปล่อยฟรีสไตล์เลยนะตรงนี้ปล่อยรูเข็มขัดเล็กเสียบได้ อันนี้ก็คือเย็บหมด สี่มุมเลย คือเข็มขัดแปะทับเลยเวลาจะรูด อันนี้ความหมายของ Big E วันนี้ก็คือ Big E สมัยใหม่เลยนะ Big E ล่าสุด แล้วก็มีความสุขกันกับ Big E เล็ก E ใหญ่